รู้จักโครงการฟาเนี่ยต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณครูอรพินก่อนค่ะ ตอนนั้นยังไม่เข้าโครงการนะคะดูเฟซแล้วเห็นผ่านหน้าว่ามีอบรม Good and Growth Mindset เฮ้ยน่าสนใจ มีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย พอเข้าอบรมวันนั้นนะแบบหูว้าวอะว้าวเฮ้ย มันใช่อะ การที่จะแบบจะเป็นคนดีมันจะไม่ fix อะชีวิตมันต้องยืดหยุ่น มันต้อง growth growth แล้วไม่พอมันต้อง good ด้วย จากนั้นก็คือเปิดใจเลยกับโครงการศึกษาโครงการแล้วก็คือสมัครเลย โครงการฟาค่อยๆค่อยๆให้เราได้เรียนรู้ว่า เราควรมีครูแบบนี้ เพราะว่าเด็กเขาต้องการ ฟาสอนให้เราเชื่อในศักยภาพของเด็ก ว่าเด็กทุกคนสามารถที่จะพัฒนาเติบโตในเส้นทางของเขาได้ เราเชื่อในคำถาม เราเชื่อในกระบวนการ ตอนแรกเนี่ย เหมือนเข้าอบรมเนี่ยรู้สึกมันเหมือนธรรมดากับ5คำถามอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเอามาลองมาใช้อะเรารู้สึกว่า มันไม่ธรรมดานะทำไงให้มัน smooth อะทำไงให้เด็กเขาตอบโต้แล้วทำไงให้ไปต่อทำไงให้ ทุกคนมีส่วนร่วม ตรงนั้นน่ะมันไม่ธรรมดา ห้องเรียนทุกวันนี้ มันเป็นห้องเรียนที่ถ้าคนอยู่ในวงการจะรู้ว่าเราต้องปรับตัว เราเองต้องฝึกให้เป็นฟาให้มากขึ้น เราไม่ใช่ teacher แล้วนะ เราไม่ใช่แค่โค้ชแล้วนะ เราต้องเป็นฟา ทำยังไงให้เราเป็นฟามืออาชีพให้มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องฝึกฝนเป็นเรื่องที่ท้าทาย มันดูเหมือนธรรมดานะ แต่พอเอามาใช้จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาหรอก แล้วที่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาด้วย เพราะว่าคำตอบที่เด็กตอบมาเนี่ยมันมาจากหัวใจของเขา ถ้าเราสอนแต่วิชาทั่วๆไปเนี่ย เขาจะนั่งฟังแต่เรา เราก็ไม่เคยรับรู้เลยว่าเขาเป็นอย่างไร พอเขาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยเราไม่เคยเชื่อเลยว่า นักเรียนคนนี้เขามีหัวใจที่สวยงามนะพอคำพูดของเขาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเขาปรบมือให้โดยอัตโนมัติที่ห้องเรียนมันมีความสุขอะ สำหรับโครงการ Facilitator นะคะ กลุ่มย่อยเนี่ยจะเรียกว่าโปรฟาที่เข้ามาอบรมเนี่ยค่ะ เราไม่รู้จักฟาตั้งแต่ตอนแรกค่ะว่าคืออะไร ชื่อเนี่ยเหมือนได้ยินแว่วๆมาเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่ในวงการศึกษาก็จะได้ยินมาแต่ว่าถ้าถามว่าแล้วคืออะไรอ่ะ ไม่รู้มันต่างจาก teacher ยังไงอ่ะไม่รู้ ก่อนจะมาถึงฟาเนี่ยเคยได้ยินคำว่าโค้ชมาก่อน teacher teach แล้วมาโค้ชแล้วมาฟา แล้วฟาแตกต่างจากโค้ชกับ teacher ยังไงล่ะ ก็ไม่รู้พอเข้ามาอบรมครั้งแรกอะค่ะจึงได้เข้าใจความแตกต่างของการที่จะเป็นฟากับเป็น teacher ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ใช่ teacher แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่ใช่ teacher เลย เราจะไม่ได้สอนเลย แต่มันจะต้องมีบางสิ่งที่ว่า ทำยังไงให้เราเป็นมากกว่านั้น การอบรมครั้งแรก ก็ยังไม่ทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้หรอก แล้วไม่สามารถทำให้เราได้เป็นครูฟาอย่างถ่องแท้หรอก พอมาเข้าอบรมเนี่ยจึงได้รู้ว่าคุณครูที่มาเป็นครูให้เราเนี่ย ท่านก็เป็นฟามืออาชีพกันมา ท่านเป็นวิทยากรอบรมให้กับบริษัทต่างๆ ที่ ท่านมีรายได้จากตรงนั้นนะเยอะแล้ว ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องมา ทำตรงนี้ก็ได้ แต่ท่านมีจิตอาสาที่เข้ามาร่วมในโครงการ แล้วในการพูดคุยแต่ละรอบ ท่านเตรียมสื่อ เตรียมคำถาม คือเราเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเราไม่ได้แค่นั่งฟัง เราไม่ได้แค่นั่งฟังเหมือนที่เราเคยอบรมทั่วๆไป เราต้องมีปฏิสัมพันธ์ เราต้องได้เอาความรู้เอาตัวตนเราออกมา งั้นพอเราเรียนไปปุ๊บฝึกปฏิบัติไปปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเลยในตอนนั้น แล้วยิ่งเรากลับมาทำในห้องเรียนปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้ว่า เราค่อยๆเรียนรู้และเติบโต เราฝึกปฏิบัติ แต่มันก็ไม่ได้จบแค่เราเรียนจบนะ เพราะการที่จะเป็นฟาเนี่ยก็คือเราต้องทำให้เราเป็นฟาโดยมืออาชีพต่อไป ก็อยากเชิญชวน ทุกคนนะคะที่ยัง ไม่ได้รู้จักว่าฟาคืออะไร แล้วกำลังรู้สึกว่าอยากสร้างบรรยากาศให้ห้องเรียนมีความสุข แล้วตัวเองมีความสุขอย่างไร อยากให้เข้ามาในโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 จะได้รับ โอ้โหแบบ ไม่ต้องขอพรอะคือท่านได้เลยจากพรอันวิเศษเหล่านั้น คือหลักสูตร Good and Growth Mindset นะอยากให้ลองเปิดใจอันนี้ก่อนเลย แล้วก็มาเข้าสู่โครงการมาเรียนรู้ Facilitator แล้วเข้าให้ครบทุกคอร์ส ก็จะเป็นการเติมเต็มให้กับเรา และทำให้เราเนี่ยมีความสุข ห้องเรียนมีความสุข เด็กๆมีความสุข ครอบครัวเราก็มีความสุขค่ะ